คู่รักสู้ฟัดจะกัดจะกัด คู่รักสู้ฟัดจะกัดจะกัดแล้วจะยอมกันไหม
ชาร้อนก่อนจะได้อารมณ์เย็นๆนะ
ใช่
วันนี้ลูกค้าไม่เข้าร้านเลยอ่ะ คงเป็นเพราะคนตายหน้าบ้านเรามั้งเตี่ย
อ้าวอาจารย์
ครับ
ทำหน้าบูดเบี้ยวเป็นหมาบลูด็อกเป็นไรเนี่ย
เออคือคือผมปวดท้องนะครับลักษณะจะจะท้องเสียนะครับ
เอา ปวดท้องก็ไปเข้าห้องน้ำสิเดี๋ยวมาเรียราดแถวนี้
ไม่กล้าเข้านะครับ เกาโกผีอ่ะ คุณตีใหญ่ครับคุณตีใหญ่ครับ คุณตีใหญ่พอจะมียาพาราสักสองเม็ดไหมครับ
มีทำไมอ่ะปวดหัวด้วยเหรอ
อ๋อเปล่าครับผมจะกินแก้ปวดแคลอรี่นะครับ ใช้แทนกันได้ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่เข้าจะแตกให้แตกตรงเนี้ย
แตกแล้วครับไม่ต้องเตะครับ รถกินเสียงมาครบโอ้ย
อ้าว เอะอะโวยวายอะไรกัน ใครเอาควายเน่าเข้ามากินในห้องนี้เหม็นน่ารู้เลย
เอาเสียชาญไหนสินแสได้บอกเก่งนะเก่งหนาเจอตัวยังอ่ะ
เจอแล้วแล้วก็พามาด้วย
ไหน
อาจิงแสครับเชิญในบ้านเลยครับอาจิงแสครับ
แรง แรง แรงมากแรงจริง
ๆวิญญาณเหรอครับ
พัดลมเรือ ช่วยปิดหน่อยฮะหัวหนาว พัดผมปิวเลย
ยังมีผมให้พักอีกเหรอครับ
อ่ะไม่เห็นนะเนี่ยส่งบ๊อบเท
บ๊อบเทอะไรเลยครับ
เทไปข้างหลังนี่ไง
ข้างหลังก็ไม่เหลือ อาจารย์ในสมัยก่อนกับผมดกปกไหลเลย
อ้าวแล้วทำไมเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ครับ
ไปนอนโคนต้นได้หนาเพียลงมาสิ
มาถึงก็ฮาเชียวเก่งแน่เหรอเนี่ย
เก่งสวดสวด เริ่มจับอย่างแล้ว
กาแฟไหมครับ
กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล เฮ้ย ว่าเมื่อไรง่วง ว่ากำลังทำสมาธิเพื่อสื่อสารวิญญาณอยู่
เฮ้ย เห็นหลับตานานนึกว่าง่วง
อาติเล็ก แล้วก็จะไปติดหลกกับสิงแสสิเดี๋ยวก็เสียไปที่หมด
ตีใหญ่
โอ้พูดฝากไปเลย
อ่าเฮียครับ
พอได้ยินแล้ว นี่ซินแสหรืออีคิวซัง
เออ คล้ายๆกัน
เชิญเลยเชิญเลยทางนี้ค่ะ อืม
เออ
ฮันนี่
อืม
พาอาจารย์ไปทั่วบ้านแล้วยัง
เรียบร้อยค่ะ โอ้ นี่ลืม ยังเหลือหลังบ้านอีกที่หนึ่งค่ะ
<laughs> ผมคิดว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วเพราะตอนนี้อาจารย์ได้ปัดเป่าแล้วก็เสกแผ่เมตตาให้เขาเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์พูดว่าเขาแสดงว่ามีเยอะเลยสิคะ
โอ้ยสัมภเวสีมันวนเวียนร่อนเร่อยู่แถวนี้เยอะแยะไป
อุ้ย
อืมนั่นไงพูดอยู่แม่แม่ยังไม่ทันอะไรโผล่มาอีกตัวแล้ว
อุ้ย
อย่างนี้ต้องเจอ น้ำมนต์น้ำมนต์ ออกไป
ว่าไม่ออก
ออกไป
ก็บอกแล้วว่าไม่ออก
บอกให้ออกไป
ไม่ออก
ดื้อนักเหรอดื้อนักเหรอ อย่างนี้ต้องเจอข้าวสารเสก อืม อืม ใครเอาไปไหนวะ อ๋ออ๋อ นี่
ไหนบอกข้าวสารเสก
ลืมมามา เป็นไง
ทีหลังเอารถต้มยำกวนนะว่าชอบ จะอะไรไปไหนว่าไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผี เอ้าแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรก
บอกทางที่ไหนล่ะเข้ามาถึงก็เจอไอ้บะหมี่แห้งอะไรของลือเนี่ย เว้ย
เสี่ยชันมาทานข้าวเหรอคะ
เปล่า ว่าจะมาดูว่าบ้างเลือทำอะไรมั่ง นี่บ้าง อาเฮงนะอย่าเอาชิงแสมาปักลำควางชุกใหญ่เลย
เอออาจารย์คะพอจะมีอะไรให้ดิฉันได้อุ่นใจบ้างไหมคะอาจารย์ของดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ของดีๆอ่ะฟรีนะไม่มีหรอก <laughs> นี่ต้องนี่ นี่สิเหล็กไหลของจริง
โอ้
เหล็กไหล
อาจารย์คะขอไว้ให้อุ่นใจหน่อยได้ไหมคะ
คุณแม่คะวันนี้ซื้อไปหลายชิ้นแล้วนะคะ
โอ้โห
ไม่ต้องซื้อแล้วล่ะค่ะ
เหมาหมด
หญิงใหญ่ ไปซื้อของหน้าปากซอยให้แม่หน่อยปะ
ซื้ออะไรอะคะ
ซื้ออะไรก็ได้ไปไปไป
แล้วอะไรก็ได้มันอะไรอะคะ
ก็ไปถามคนหน้าปากซอยอะว่าอะไรก็ได้มันคืออะไรไป
งงงง อย่าว่าแต่ลูกลืองงเลยโอ้ก็งงอะไรก็ได้มันคืออะไรอ่ะ
อาจารย์คะ ขอไว้ให้อุ่นใจหน่อยได้ไหมคะ
อืม อันเนี้ยนะเรื่องค้าขายก็สุดยอด
นอกจากกันผีแล้ว เรื่องค้าขายก็สุดยอดใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อุ้ย
ร้านนี้ไง
ร้านนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะ
โอ๊ยไปอยู่หลังเขาอะไรมาเนี่ย
อ้าว
นี่รสชาติร้านพี่เขาอะสุดติ่งบอกเลย
อืม
พี่คะ ขออกไก่สองชิ้นแล้วก็ข้าวเหนียวจานหนึ่งค่ะ
เออของผมเอาน่องสองปีกสองแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
ค่ะ
เออคราวที่แล้วผมวิเคราะห์เสน่ห์ของสตรีทฟู้ดไปแล้วคราวนี้แหละคุณบ้าง
เสน่ห์ของอาหารข้างถนนที่ จะดึงดูดชาวต่างชาติได้เนี่ยนะ
อืม
ฉันว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ ที่มีความเป็น local
Local
อืม นี่ วัตถุดิบพื้นบ้าน เอกลักษณ์เฉพาะถิ่น ชาวต่างชาติที่ได้มาลองกินเนี่ยเขาก็เหมือนได้ซึมซับวัฒนธรรมไทยของเราไปด้วยไง
โห วิเคราะห์ได้ดีเนี่ย
เออนี่ถามอะไรอย่างหนึ่งดิ
มีอะไรอ่ะ
ฉันเห็นนายจริงจังกับการทำอาหารมากเลยอะ
อืม
แล้วความฝันสูงสุดของนายอะอยากจะไปถึงระดับไหนหรอ
ความฝันสูงสุด ก็อยากเป็นเชฟมิชลินสตาร์ให้ได้ไง
โห เฮ้ยเป็นเชฟไปป่ายางไปอะนะ
ใช่แล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อไปด้วยจะบ้าเหรอ เป็นเชฟนะไม่ใช่ช่างปะยาง
เฮ้ย แต่ว่าจุดเริ่มต้นของมิชลินสตาร์เนี่ยเขาเริ่มมาจากบริษัทยางรถยนต์นะแต่ ถ้าฝีมือนายไม่ถึงเนี่ยก็ไปเป็นช่างปะยางไปก่อนแล้วกัน
น้ำมันที่ไม่เดือด ทอดอะไรมันก็ไม่สุก ความพยายามที่ไม่สุด ทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จ
เชฟ
อ้าวคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณมากับใครเหรอ
แล้วคุณเห็นฉันมากับใครล่ะ
อืมอ้าวว่าไงหนูอืมน่ารักจริงๆเลยนี่แต่งชุดไทยด้วยแหมเข้ากับธีมเดี๋ยวนี้คนก็ชอบแต่งชุดไทยกันเนาะอืม
คุณคุณคุยกับใครอ่ะ
อ้าว ก็เด็กผมจุกที่อยู่ข้างๆคุณนี่ไง ไง
คุณเข้าไปยังอ่ะ นี่คุณแกล้งฉันเหรอ
คุณเริ่มก่อนเองนะเมื่อกี้ผมก็ถามคุณดีๆอ่ะคุณตอบผมกวนเอง เดี๋ยวคุณ ผมเห็นบ้านคุณอ่ะเอาหมอผีมาปัดรังควานเมื่อคืนนี้คุณก็เจอเหมือนกันเหรอ
คุณพูดเหมือนบ้านคุณก็เจออะ
ก็ใช่ดิ เมื่อคืนนี้ผมได้ยินเสียงดนตรีไทยดังทั้งคืนเลยอ่ะ
เมื่อคืนนะบ้านฉันก็ได้กลิ่นธูปทั้งคืนเลยเหมือนกันอะ
ดีแล้วล่ะ บ้านเราอ่ะทำพิธีใหญ่ทั้งสองบ้านเลยอ่ะผมว่าคืนนี้คงไม่มีอะไรหรอกนะ
ฉันก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
โอเคโชคดีนะคุณ
ไปแล้วนะ
โอเคครับ
บ้านคุณได้ยิน
บ้านคุณได้กลิ่น คุณพูดก่อน
คุณพูดมาก่อนสิ
คุณพูดก่อนเถอะ
มีอะไรคุณก็พูดมาสิ
คุณพูดก่อน
คุณนั่นแหละพูดก่อน
โอเคผมพูดเอง
เออคุณพูดมาสิ
ผมพูดเอง
ก็พูดสิ
บ้านคุณได้กลิ่นธูปเหรอ
ใช่แล้ว บ้านคุณได้ยินเสียงดนตรีไทยเหรอ
ผมว่านะ ไอ้กลิ่นธูปที่คุณได้กลิ่นเนี่ยมันน่าจะมาจากบ้านผมนะเพราะผมจุดธูปไว้รอบบ้านเลย
ส่วนดนตรีไทยที่คุณได้ยินน่ะ น่าจะมาจากบ้านฉันแหละ เปิดไว้ทั้งคืนเลยอะ
เตีย
แม่
เจ้าแมวตัวน้อยๆจอมซ่า
ชายเล็ก
พี่เล็ก
กับเจ้าหมาที่มันจอมราวี
หมวยเล็ก
ไม่เคยยอมกันเลยสักที จะต้องมีกวนประสาททุกวัน จะกันไม่